เพื่อนมาเจอเห็ดมันอยู่ในกองไอ้เนี่ยใบไม้อ่ะต้นสักอ่ะ แต่ว่ามันแก่แล้วไงทุกคนเพราะว่า เรามาเจอช้าไงเพราะว่าเรา ไม่เห็นแบบ เราไม่เห็นไงเราคิดว่าเป็นแบบกองใบไม้ทับถมกันเนี่ย ตรงเนี้ยมันแก่แล้วว่าโอ้เก็บไหมอ่ะ อันนี้เก็บไหมอุ้ยดู ตรงเนี้ยอุ้ย โดนเขา อุ้ย เนี่ย นี่ โดนเขาอ่ะ เนี่ยแก่แล้ว นี่ มันอยู่ใต้ใบไม้เขาเอาใบไม้มาทิ้งไงเพื่อนๆ นี่ไง เขาเอาใบไม้มาทิ้งนี่ มันแก่แล้ว อู้ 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 เก็บสนุกมาก <laughs> กิ้งกือก็อยู่ด้วยนะทุกคน ถ้าพวกหนอนพวกกิ้งกือกินได้แสดงว่าเห็ดนี้กินได้ก็คือเห็ดโคนนั่นแหละเพื่อนๆดู เขาอยู่ต้นเนี่ยเขาอยู่ใต้เศษใบไม้เนี่ยไม่เห็นเนี่ยไม่เห็นตอนแบบ เขาแก่แล้วไง เนี่ยปัดอุ้ยดู นี่ ดู โอ้โห กิ้งกือกำลังแบบ ยาวมากเลยนะคะ อยู่ใต้ใบไม้ โอ้ สุดยอด นี่ แก่แล้วอ่ะเก็บดีไหม เก็บดีไหมเก็บดีไหม เฮ้ยเน่ายัง <laughs> เหลือแต่ใบ เหลือแต่ใบต้นไปไหน เดี๋ยวนะ เราต้องเอาแบบไม้เขี่ยแบบ เบาๆนะคะเพราะว่า เขาเหมือนเขาไม่ได้โดนแดดใช่ไหม พอเขาอยู่ในร่มอ่ะอยู่แต่แบบในที่มืดต้นเขาก็จะแบบยาว ยาวเร็วเนาะเพื่อนๆ เนี่ย เดี๋ยวดูนะเมื่อกี้แบบ ปัดแรงไง เขาอยู่ใต้ใบไม้นะคะแล้วก็มีแบบพวกปลวกเนี่ยปลวกเขามากินนะคะ เนี่ยอาหารของเขาก็จะเป็นใบไม้นะทุกคน ปัดตรงนี้ดูซิมีเปล่า เนี่ย เขาอยู่ใต้กองใบไม้ทับถมกันไง เนี่ย อันนี้เก็บไม่ทันนะแก่แล้ว เนี่ยค่ะกองนี้ได้จุ้มหนึ่งนี่ เดี๋ยวเอาไปรวมกันก่อนแค่นี้เด้อ